อย่างที่เกริ่นไว้ช่วงที่แล้วว่าวันนี้จะมีภาพบรรยากาศมาให้ดูบรรยากาศไหนยังไงชวนเพลี่ยงพล้ำหรือไม่อะไรยังไงไปชมกันครับผม
ครับ The Secret ครับ
ช่วง The Secret
แต่เบาๆบางๆปล่อยมันไปตามเสียงเพลงไป มองกันไป มองกันมามีสดในตา
วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียว วันนี้ผมพาคุณพี่นะครับผมคุณลุงนะครับผมคุณน้ามาด้วยนะครับผมแต่ละคนเหล่านี้นะครับเป็นผู้ที่ทำให้เพลงของผมมีสีสันขึ้นเยอะเลยครับผมพี่ชื่ออะไรครับ
ครับชื่อขอนลอยครับ
ครับผมพี่ขอนลอยทำหน้าที่อะไรครับผม
เอาเล่น percussion ครับ
นี่คือพี่ศักดิ์ครับผมมีมือกีตาร์ของผมต่อไปนี่คนนี้
ครับ สวัสดีครับ
ครับผม
จอห์นปีดากุลนะครับ
ครับผม พี่เล่นเครื่องดนตรีชิ้นไหนเนี่ย
เครื่องดนตรีผมเป็น double bass ฮะ
นี่คือนักดนตรีของผมนะครับผมก็คือแต่ละคนเนี่ยก็คือจะเล่น backup ให้ผมแล้วก็ผมจะบอกว่าเวลาเขาเล่นกันแต่ละคนเนี่ยนะครับผมจะบอกว่า
เหมือนจริงเลยใช่ไหม
เวลาฟังเหมือนสิครับพี่เล่นจริงๆเนี่ย เวลาฟังเนี่ยมันจะมีความสุขมากแล้วผมก็อยากจะให้ทุกคนได้ฟัง perform ของผมได้ฟังดนตรีสดๆจากพี่ๆเหล่านี้จริงๆนะครับผมและนี่คือวงของผมครับผม
โอกาสเพลียงพล้ำมันช่างสูงจริงๆคืนนี้เธอช่างสวยจริงๆไม่รู้จะห้ามหัวใจได้ยังไง
คอนเซปต์การถ่ายทำวันนี้เนี่ยคือจะยืนพื้นด้วยความเป็นอะคูสติก ความเป็นอะคูสติกเนี่ยเราก็จะนึกถึงความชิลความสบาย เป็นบรรยากาศการฟังริมทะเลหรือไม่สวนหรือ ที่ที่สามารถนั่งชิลได้วันนี้เราก็เลยเซตบรรยากาศเป็น เหมือนกับว่าเหมือนกับอยู่ริมทะเล แล้วก็จะมี prop ประกอบฉากต่างๆ ที่ทำให้การถ่ายภาพวันนี้ดูมีชีวิตชีวามากขึ้น ต้องขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกคนขอบคุณโปรดิวเซอร์ขอบคุณทีมเพลง ขอบคุณที่ทำให้ผม ได้มีโอกาสร้องเพลงและสร้างความสุขให้ทุกคนได้ฟังกัน แล้วก็ทำให้วันนี้มันมีความสุขที่สิ่งที่เราทำมาเนี่ยมันกำลังจะได้ออกสู่สายตาประชาชนแล้วก็อยากจะให้ทุกคนนะครับผมได้รับความสุขตรงนี้เหมือนที่ผมกำลังรู้สึก happy อยู่ตอนนี้ไปด้วยยังไงผมก็อยากจะให้ทุกคนนะครับติดตามฟังผลงานของผม ถือว่าเป็นเพื่อนคนหนึ่งที่จะอยู่ข้างคุณเวลาคุณฟังเพลงของผมแล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากด้วยครับ
มีเพื่อนๆด้วยนี่
ใช่คือจริงๆแล้วเนี่ย sound ดนตรีของอัลบั้มนี้เครื่องดนตรีทุกชิ้นเป็นดนตรีที่อัดสดหมด
โอ้โห
แล้วพี่ๆเหล่านี้แหละเป็นคนที่เล่นดนตรีให้พี่ในอัลบั้มนี้แล้วพี่ก็รู้สึกว่าเวลาฟังเนี่ยเฮ้ยบรรยากาศการฟังในห้องอัดอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
มันดีมาก sound มันสดมากแล้วมันทำให้พี่มีความสุขมากแล้วพี่ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเราสามารถนำความสุขตรงนี้น่ะมาส่งต่อให้คนดูได้ชมกันไม่ว่าจะเป็นการโชว์ที่ไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงตามรายการต่างๆหรือว่าการโชว์สดๆยกไปทั้งวงเลยมันจะสร้างบรรยากาศที่ดีให้กับทุกคนได้มากขึ้นอีก
อืม ใช่ครับ อืม ครับ ก็ยกไปทั้งวงเลยโอ้โห ใช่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  ยังไงก็รอติดตามนะครับ MV ถ่ายทำไปแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ ถูกต้องแล้วเร็วๆนี้ได้ชมกันแน่นอน
เร็วๆนี้โอเค โอเคครับ
บรรยากาศแต่ว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงจะชวนเพลี่ยงพล้ำขนาดไหนหรือว่าสนุกสนานขนาดไหนเดี๋ยวจะเอามาให้ชมกันแน่นอน
อืม แน่นอนครับแต่ตอน